สวัสดีครับ ผมอ้วนชัวร์ครับ พบกับรายการรถแซ่บเว่อร์ครับ วันนี้ผมนำรถสปอร์ตซีดานอีกรุ่นหนึ่งฮะ มารีวิวให้ท่านดูครับ กับเจ้า Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ ดี AMG นะต้องบอกว่าเป็นตัว เก้า สปีดหรือ เก้า เกียร์นั่นเองฮะ ออปชันด้านหน้าของเขาเนี่ยมาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ เป็นตัว Intelligent Light System นะฮะส่องแสงสว่างเนี่ยได้ดีมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ เวลาอยู่ในที่มืดปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะมาพร้อมกับ Multi Beam นะฮะซึ่งทำงานควบคู่ระบบวงล้อ หรือวงเลี้ยวตามพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ในส่วน Daylight Running ก็มีมาอยู่ในชุดไฟหน้าของเขา กระจังหน้าเป็น Diamond Grille บ่งบอกถึงความสปอร์ตนะครับ ตัวนี้จะมี Park Sensor ในที่กันชนนะกันชน AMG นะฮะในชุดของเขา part AMG รอบคันเลยนะครับ มาดูในส่วนของล้อก่อนนะครับ เป็นล้อ AMG สวยงามเลยทีเดียว คันนี้มาพร้อมกับยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ เฉดรถเป็นสีดำนะครับ มาพร้อมกับออปชั่นกระจกมองข้างกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ blind spot มีมาให้นะครับ หลังคาเป็นหลังคาแก้ว panoramic สามารถเปิดปิดได้นะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยของเขามาพร้อมกับระบบประตู keyless นั่นเองนะฮะใช้ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ เปิดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปทรงสปอร์ตนะครับ กระจกเขาไร้ขอบนี่ขอบประตูจะเป็นไร้ขอบ กระจกโค้งมนนะครับ ให้ความสปอร์ตมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ มาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะครับ ส่วนตัวรถนะครับ ออปชันของเขาเนี่ยมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวนี้ก็มีระบบ cruise control ล็อกความเร็วมาให้ ด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็นระบบเกียร์ Paddle Shift นะฮะทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ตัวนี้จะเป็นระบบ manual นั่นเองนะฮะ คันเกียร์จะอยู่ด้านฝั่งขวานะครับ อ่ามาดูนะครับในส่วนตัวออปชันมัลติมีเดียกันบ้างนะครับ เป็นจอ command ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ แสดงผลเกี่ยวกับโหมดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ก็อาจะโชว์ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ขยับลงมาที่ระบบแอร์เนี่ยเป็นระบบแอร์ออโต้นะฮะ จะมีจอแสดงผลอยู่ด้านล่างบนจอ command ตรงนี้ สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้ สอง ฝั่งซ้ายขวาหรือระบบ Duo นั่นเองนะฮะ ขยับลงมาเครื่องเล่น ซี ดี อ่าสามารถเปิดดู Navigator ตัวนี้นะครับ ก็มีระบบ Navigator หรือ จี พี เอส ในตัวนั่นเองนะฮะ โดยไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเหมือนที่อื่นนะฮะ เพราะที่อื่นเขาติดตั้งเพิ่มแต่ของเราไม่ต้องติดตั้งเพิ่มมีมาในรถอยู่แล้วนะครับ และในส่วนแผงคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar คาร์บอนนะฮะ ให้ความสปอร์ตหรูหราทีเดียวนะครับ แล้วก็ขยับมาดูนะฮะในโหมดของมัลติมีเดียตรงด้านล่าง หรือจอยควบคุมตรงนี้นะฮะหมุนได้ปรับโยกซ้ายขวานะครับได้หมดนะฮะหรือใช้ปลายนิ้วสัมผัสลากไปมาก็สามารถสั่งงานได้กดปุ่มโหมดการขับขี่ก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนตัว volume เร่งเสียงเพิ่มเสียงก็จะอยู่ฝั่งด้านขวานะฮะสามารถเปิดปิดได้โดยจอแสดงผลจะอยู่บนด้านบนนี้นั่นเองนะในส่วนหลังคาก็จะเป็นหลังคา Moonroof นะฮะในระบบเครื่องเสียงก็เป็นระบบ Burmester นะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะมี memory มาให้ทั้งหมดสามตัวนะครับสามารถตั้งได้นะครับส่วนภายในนะครับเป็นเบาะด้ายขาวนะครับแต่ AMG นะฮะ เบาะหนังแท้คอนโซลตัดด้วยโครเมียมนะฮะให้ความสวยงามนะครับภายในก็นั่งได้สบายนะครับในด้านหลังนี่พุทธอย่างที่ผมเคยนั่งไปให้ดูก่อนหน้านั้นแล้วว่าไม่ติดหัวไม่ติดขาเลยนะครับนั่งแบบสบายๆเบาะสามารถพับเปิดไปได้นี่ฮะเวลาการเดินเข้าเดินออกตรงนี้ได้สบายแล้วแล้วสภาพภายในคันนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะรายละเอียดต่างๆเนี่ยไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะครับ body ต่างๆทุกอย่างเดิมสติกเกอร์ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะนะครับนี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไปดูนะครับในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับต้องบอกว่า ด้านหลังเขาเนี่ยนะไม่ได้แตกต่างอะไรจากพวกรถซีดานทั่วไปนะครับก็สามารถเปิดฝาท้ายออกมาเก็บของเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างได้จุเยอะทีเดียวนะฮะกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยก็ยัดลงไปได้สบายไม่ต้องกังวลว่ารถคันนี้จะเป็นรูปทรงสปอร์ตแล้วเนี่ยจะอึดอัดหรือเปล่านะฮะก็ถือว่าได้สบายๆเลยนะครับ ฝาท้ายก็เป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะฮะใช้ปลายนิ้วสัมผัสเปิดปิดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆของตัวรถภายนอกสภาพยังอยู่เดิมๆเลยไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับกันชนก็เป็นกันชน AMG นะฮะเป็นในชุด part AMG ของเขามี park sensor นะครับรถสีดำสีรอบคันเนี่ยสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะขนาด สองพัน ซีซี นั่นเองนะฮะสภาพตัวรถ body ต่างๆนะครับรถคันนี้เก็บงานมาเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับสีสันนะฮะเราไปเก็บมาให้นะครับก็เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดบิ้วขัดสีเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆนะครับสภาพรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอไม้นะฮะ สรุปกันดีกว่าครับกับเจ้า Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ AMG ปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ ครับตัว เก้า สปีดหรือ เก้า เกียร์นั่นเองฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน โลกับราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครที่สนใจหารถสปอร์ตซีดานคันนี้ไว้ครอบครองหรือหารถสะสมหรือหารถไปใช้วิ่งใช้งานผมแนะนำคันนี้เลยครับสวยดุดันมากๆเลยครับสำหรับใครที่สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ add ไลน์มาพูดคุยกันได้ครับที่ at sign นำหน้า เอ ดี ดี เก้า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  อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ และจำไว้ด้วยว่ารถที่ไหนไม่ดีเท่ากับรถ Breyton Sure ที่นี่ไม่ติด จี พี เอส
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.